ครับ
เขาถามกันหมดแล้วผมยังไม่ได้ถามเลยพี่เอครับ
ครับ อืม
กลับมาห้าปีกว่า
ครับ
อ่า
ห้าปีกว่า
สรุปว่ากี่ไฟต์ไฟต์หนึ่งหรือสามไฟต์กันแน่
เอ่อสามไฟต์ครับสามไฟต์สามไฟต์คือไฟต์นี้จะเป็นไฟต์ที่ดูสภาพก่อนว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ขอดูไฟต์นี้ก่อนเอาเบื้องต้นสาม อ่าฮะ
นะครับ แต่ว่าเขามีความตั้งใจว่าอยากจะชกสามไฟต์จะไปจบที่ปลายปีนะครับไปจบที่ปลายปีอาจจะเป็นรายการวันเกิดสนามของเวทีมวยราชดำเนิน
ครับ
ในช่วงเดือนธันวาคม
ครับ
นะครับ ก็อาจจะเป็นรายการนั้นที่จะเป็นไฟต์อำลานะครับ ให้สมเกียรติ
ทำไมถึงให้เจอธงน้อยเลยอะทั้งใหญ่ทั้งสดนะช่วงเนี้ย
คือจริงๆเนี่ยการจัด สาม เอ ครับ อย่างแรกคือผมจัดเขาในฐานะของนักกีฬาคนหนึ่ง
อ่าฮะ
นักกีฬาคนหนึ่งที่คนอยากดูเขาชกกับใคร ไม่ใช่จัดเพื่อให้เขาชนะ
อ่า อ๋อครับ
ถ้าจัดให้เพื่อชนะเนี่ยกับใครก็ได้ครับ คู่เยอะแยะเลย แต่ว่าเราจัดในฐานะนักกีฬาคนหนึ่ง เขากลับมารอบนี้ต้องกลับมาในฐานะของความแบบภาคภูมิใจ ไม่ใช่ว่ากลับมาเตะหมูเตะใครก็ได้ไม่เอานะครับ แพ้ชนะมันไม่ได้เรื่องประเด็นสำคัญนะครับ ถามว่าชนะได้ไหมแพ้ได้ไหมมันได้ทั้งสองหน้าสามหน้า แต่ว่า สาม เอ เองต้องต่อยแล้วเป็นที่ประทับใจของแฟนมวย ถึงแพ้ก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจบเลยสิ้นชีวิตนี้นะครับ ถ้าต่อยฟอร์มอายุ สามสิบแปด ต่อยได้ดี คนเขาก็ยังอยากจะดู สาม เอ ต่อไปครับ
แต่ว่าสามแปดแล้วนะร่างกายก็
ไม่เหมือนเดิมหรอก ไม่เหมือนเดิมแน่นอน
เออ
คนอายุ สามสิบแปด กับคนอายุ ยี่สิบแปด มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว
เออ
นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ ความเป็น สาม เอ นะครับ มันก็ยังมีมนต์เสน่ห์อยู่ ก็ดูซิว่าจะต้านธงน้อยไหวไหมนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นคู่ที่ณตอนนี้คนอยากดู
ครับ
ครับ
แล้วอนาคตแหมถ้าไปลงล็อกวันเกิดสนามโอกาสจะได้ดู สาม เอ พระจันทร์ฉายมีไหม
เขาอยากชกมากนะ
เออเออ
สามเอ อยากชกกับพระจันทร์ฉายที่สุด
เออ
แต่ก็ด้วยเวทนะเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าเวทน้ำหนัก พระจันทร์ฉายเองเขาเล็กนะครับแต่ว่า
ครับ
สาม เอ เอง ถ้าเกิดจริงๆแล้ว ถ้าเกิดกลับไปย้อนไปสิบปี ร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทำได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันอายุ
เออ
สามสิบแปด แล้วเนอะ
ครับ
น้ำหนักก็ทำได้ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าคู่นี้สนุกกันมาที่วันแชมเปี้ยนชิพ
ใช่ ผมเชื่อว่าคนก็อยากดู แล้วถ้าเกิดเป็น
เออ
สาม เอ พระจันทร์ฉายในรอบสุดท้ายวันสุดท้ายที่เป็นไฟอำลา ผมว่ามันจะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากๆ
แล้ววันนี้สืบทราบมาว่า สาม เอ ร่างกายดีกว่าวันนั้นเพราะว่าเสี่ยพาไปหาหมอมาเพิ่มเติมทั้ง
ครับ ใช่รักษา
ทั้งคอทั้งแขนตอนนี้ดีขึ้น
ใช่ กลับมาก็กลับมารักษาร่างกายก่อน เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องเส้น
ครับ ครับ
นะครับ ที่คอเนี่ย เพราะว่าล่อเป้ามานาน ห้า ปีนะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซ้อมได้ร่างกายดีนะครับ แล้วก็ความมุ่งมั่นเกินร้อย
ครับ
นะครับ ก็ สาม เอ คือคือตัวสิ่งที่ผมโชคดีอย่างคือเขากลับมารอบนี้เป็นต้นแบบให้กับน้องๆได้เลย
เพราะว่า
นำน้องวิ่ง นำน้องซ้อม
อ๋อครับ
นำน้องแบบทุกอย่าง
เออ
ขนาดอายุ สามสิบแปด อ่ะ จะอู้บ้างก็ได้
เออ
จะขี้เกียจบ้างก็ได้ ไม่มีเลย ซ้อมหนักกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไป
กลายเป็นว่าบรรยากาศในค่ายดีขึ้น
ดีขึ้นเลย ดีขึ้นเลยครับ
อ่า
ดีขึ้นเลย
สวัสดีครับสุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับแหมเล่นมวยยุคนี้อย่าไปแช่อย่าไปโชว์ครับออกตัวหน่อยนะครับพักยกเอกชุมพรระบบอัตโนมัติครับ add ไลน์ไปเลยนะครับเข้าที่ไลน์แอด add ไปเลยครับ แอท เอ อี เค แปด หก นะครับ แอท เอ อี เค แปด หก ใส่แอดข้างหน้าตัว A ตัว E ตัว เค แปด หก นะครับฝากถอนโอนไวครับเรื่องของการเงินไม่ต้องกลัวนะครับมั่นคงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายห่วงผมการันตีเองครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับทุกการบริการผมดูแลล้านเปอร์เซ็นต์ครับย้ำนะครับ แอท เอ อี เค แปด หก นะครับพักยกเอกชุมพรเป็นระบบอัตโนมัติครับแอดไปเลยนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ